ระวัง สำหรับคนท้องวิตามินเออันตรายค่ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้นะคะ ก็มาในประเด็นร้อนนะคะ เพราะว่า สำหรับหญิงตั้งครรภ์เนี่ย วิตามินเออันตรายนะคะ และอันตรายมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ วันนี้ก็ อยากมาทำความเข้าใจเรื่องอาหารเป็นยานะคะ แต่ว่าตัวที่อาหารตัวที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวิตามิน เอ นั่นเองนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเราจะต้องมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าทำไมคนท้องถึงห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าวิตามิน เอ นะคะ เป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะคะ แล้วก็มีแหล่งอาหารธรรมชาติที่เราพบมากมายในพืชผักผลไม้ที่จะ จำพวกสีเหลืองหรือสีส้มนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราควรจะรับประทานนะคะ อันนี้เป็นชาร์ตสรุปให้แต่เริ่มแรก เพื่อจะให้ทำความเข้าใจว่าแต่ละท่านไม่ควรเกินวันละ เก้าร้อย ไมโครกรัมนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อการรักษาจริงๆ ไม่ควรเกิน สามพัน ไมโครกรัมต่อวัน แต่หากได้รับวิตามิน เอ เกินนะคะ จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะตาผ้ามัว แล้วก็เสียสมดุลในการทำงานของกล้ามเนื้อได้นะคะประโยชน์มีมากมายไม่ว่าจะบำรุงสายตาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูก แล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ผิวหนัง ก็คือทำให้เซลล์ผิวหนังเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ลื่นขึ้น นะคะ วิตามิน เอ เนี่ยไม่ได้ดีแค่บำรุงสายตานะคะ เพราะว่าในวิตามิน เอ เนี่ยมีเรตินอลนะคะที่พบได้ในไข่ในนมในตับนะคะ ที่เราสามารถหาบริโภคมาได้ส่วนโปรวิตามิน เอ นะคะ หรือคาโรทีนอยด์นั่นเองนะคะ เป็นรูปแบบวิตามิน เอ อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในผักสีเหลือง สีส้ม สีแดง หรือสีเขียวเข้ม นะคะ แสดงว่าอาหารของเราเนี่ยก็มีวิตามิน เอ แล้ว นะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นวิตามิน เอ ที่ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมได้โดยการใช้ไขมันนะคะ จากกลุ่มของผลิตภัณฑ์ไขมันทั้งหมดที่เราบริโภคได้ก็จะทำให้ละลายวิตามิน เอ เข้าสู่ร่างกายได้นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะของ วิตามิน เอ เนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้จอประสาทตาเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็สู้แสงตอนกลางคืนได้นะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันทำให้แข็งแรง เหงือกแข็งแรงนะคะ ไม่ผุไม่ก่อน เหงือกไม่ล่นเร็วนะคะ แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตโดยมวลรวมของร่างกายและระบบสืบพันธุ์ด้วยนะคะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยสดชื่น แข็งแรง ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็ลื่นนะคะ ถ้าเราขาดวิตามิน เอ นะคะ ร่างกายเราก็จะขาดสมดุลของทั้งหมด แล้วก็เราก็จะเริ่มมีสิวสังเกตง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นการสรุปให้ฟังนะคะว่าวิตามิน เอ เนี่ยจะละลายได้ในไขมัน ต้องใช้ไขมันและแร่ธาตุมาช่วยในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย โดยร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถสะสมวิตามิน เอ ได้ จึงไม่จำเป็นต้องรับประทานชดเชยทุกวันนะคะ แต่วิตามิน เอ เนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือเรตินอลก็คือพบในกลุ่มของสัตว์นะคะ แล้วก็ กลุ่มของแคโรทีนอยด์นะคะ ก็คือพบในพืชนะคะ โปรตีนวิตามิน เอ เนี่ย ที่เรานิยมกันเราอาจจะเรียกเป็นหน่วยยูนิตก็ได้นะคะ หรือไมโครกรัม อันนี้เป็นตัวอย่างของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมันฝรั่งเองก็มีปริมาณวิตามิน เอ ค่อนข้างเยอะนะคะ คราวนี้มาดูแหล่งอาหารที่พบวิตามิน เอ นะคะ มากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตับปลา ตับแครอท ผักสีเหลือง ผักสีเขียว สีส้มนะคะ ตำลึงนะคะ กลุ่มเบอร์รี่ต่างๆนะคะ คะน้ายอดกระถินผักโขมนะคะ แคนตาลูปมะละกอสุกไข่นมมาการีนนะคะ หรือผลไม้สีเหลืองทั้งหลายนะคะ แล้วก็ โทษของวิตามิน เอ ก็มีนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นกรณีที่รับประทานมากเกินไปถึง ห้าหมื่น ยูนิตนั่นเองนะคะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ยเป็นอันตรายมากนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดกระดูกปวดศีรษะอ่อนเพลียท้องเสียนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ผิวเนี่ยอาจจะ ลอกนะคะ ผมร่วงตามัวได้นะคะ และหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ประเด็นร้อนของเราในวันนี้เลยนะคะ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยทุกกรณีนะคะ ก็คือว่ารับประทานพืชผักผลไม้ได้ ตับได้นะคะ ไข่ได้นมได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องบริโภค สารสกัดจากวิตามิน เอ เสริมเลยนะคะ เพราะว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยถ้าได้รับเกินกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ไมโครกรัมต่อวันเนี่ยก็มีโอกาสแท้งสูงและมีโอกาสทำให้เด็กเนี่ยพิการได้นะคะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีคำเตือนค่ะว่ามักจะเป็นสิวบริเวณใบหน้านะคะ จากการตั้งครรภ์ดังนั้นการใช้ยาลดสิวนะคะ ยาลดสิว มาแต้มเนี่ยซึ่งมีส่วนประกอบของวิตามิน เอ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแท้งได้หรือเด็กพิการได้ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่ายาเนี่ยมันดูดซึมเข้าผิวหนังแล้วเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ ต่อมากลุ่มของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักค่ะ ที่มีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการดักจับเอาไขมันนะคะ เป็นตัวกระตุ้นนะคะ หรือเขาเรียกว่าออลิฟแซกนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ลดไขมันกลุ่มนี้นะคะ ก็ไม่ควรทานคู่กับวิตามิน เอ เพิ่ม เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นวิตามิน เอ อยู่แล้วนะคะ จะทำให้ วิตามิน เอ เราเนี่ย overdose ขึ้นไปอีกนะคะ คราวนี้ในกรณีของเบต้าแคโรทีนนะคะ เบต้าแคโรทีนก็คือสารสีเหลืองอาจจะจากกลุ่มพวก พืชแครอทนะคะ มะละกออย่างนี้ถ้าทานมากกว่า สามหมื่นสี่พัน ยูนิตต่อเนื่องทุกวันเนี่ยสีผิวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองปัสสาวะก็เหลืองตาก็เหลืองนะคะ แล้วก็นำพามาซึ่งเขาเรียกว่าภาวะโลหิตจางได้กรดไขมันเนี่ย ที่ไม่อิ่มตัวก็จะทำการขัดแย้งนะคะกันกับวิตามิน เอ ทำให้ไม่สามารถต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้อีกต่อไปนะคะซึ่ง น่ากลัวนะคะจุดนี้เราจะต้อง พึงระวังนะคะก็โดยสรุปนะคะประโยชน์ของวิตามิน เอ เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานต่อทางเดินหายใจใน ในการป้องกันการติดเชื้อได้นะคะหมายความว่าเราบริโภควิตามิน เอ ในปริมาณที่เหมาะสมวันนี้เราทานเยอะมันก็เก็บสะสมไม่ได้เพราะว่าละลายในไขมันนะคะพรุ่งนี้อาจจะทานไม่มากเท่าไหร่แต่มันสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ปกป้องสร้างภูมิต้านทานให้กับทางเดินหายใจทำให้เราเนี่ย ปกป้องเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจเราได้นะคะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นอันนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วที่สมัยเราเรียนตอนเล็กๆเราจะรู้เลยว่าวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตานี่เราท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือจอประสาทตาเนี่ยนะคะหรือกระจกตาเนี่ยพอได้วิตามิน เอ เนี่ยกระจกตาก็จะช่วยในการมองเห็นในช่วงระยะกลางคืนมากขึ้นนะคะแต่ถ้าว่า เราไม่ได้รับวิตามิน เอ ค่ะวิตามิน เอ ไปเนี่ยเยื่อตาเยื่อบุตาแล้วก็กระจกตาน้ำหล่อเลี้ยงตาต่างๆจะเริ่มแห้งผิวเราก็จะเริ่มแห้งเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ วิตามิน เอ ช่วยลดความเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเป็นอย่างดีเพราะว่าวิตามิน เอ เนี่ยสามารถเสริมสร้างบำรุงกระดูกและฟันนะคะแล้วก็ช่วยในการสร้างระบบเลือดให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นดังนั้นนะคะเมื่อเลือดสมบูรณ์แบบดีจึงมีภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาการเจ็บป่วยต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงถ้ากรณีของเรามีรอยแผลเป็นรอยสิวรอยฝ้ารอยกระ นะคะแผลจากการ แผลหายแล้วมันก็จะเริ่มดำเป็นต้นนะคะเม็ดสีมารวมกันเนี่ยการได้รับประทานวิตามิน เอ หรือเอาวิตามิน เอ มาทาก็ช่วยลดรอยแผลเป็นได้นะคะแต่อย่าลืมว่าวิตามิน เอ สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ อวัยวะต่างๆเนี่ยวิตามิน เอ จะเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อชั้นนอกของอวัยวะต่างๆทำให้เขาเรียกว่าแรงยืดหยุ่นนะคะของเซลล์ต่างๆเนี่ยดีขึ้น นะคะสังเกตจากร่างกายของเราถ้าได้รับวิตามิน เอ เต็มที่ผิวพรรณเราผมเหงือกฟันนะคะจะแข็งแรงเหงือกจะไม่ค่อยร่นนะคะไม่ค่อยเสียวนะคะฟันแล้วก็ไม่ค่อยกร่อนนะคะส่วนระบบ ถุงลมนะคะก็คือในเยื่อบุอ่อนของเราในระบบทางเดินหายใจก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะไม่ค่อยแพ้นั่นแพ้นี่ง่ายแล้วก็จะไม่ค่อยเป็นหวัด นะคะ หรือมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษได้นะคะ อันนี้ปกป้องได้เลยนะคะ โดยเฉพาะโรคถุงลมโป่งพองและไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ถ้าใช้ทาบริเวณผิวหนังก็คือเหมือนที่บอกนะคะ ว่ามีวิตามิน เอ รักษาสิวได้ลดรอยแผลเป็นให้ตื้นได้นะคะ และในโรคผิวหนังชนิดตุ่มพองพวกที่ติดจากเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ วิตามิน เอ ก็ช่วยรักษาได้ พวกแผลฝี แผลชันตุนะคะ แล้วก็แผลเปิดต่างๆนะคะ ผลจากการขาดวิตามิน เอ นะคะ อันนี้ก็จะย้ำให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าจะทำให้ในตาแห้งมีอาการตาบอดช่วงกลางคืน แล้วก็การขาดวิตามิน เอ อาจจะมาจากภาวะการดูดซึมไขมันบกพร่องเรื้อรัง มักจะพบตั้งแต่เด็กอายุไม่เกินห้าขวบ นะคะ เนื่องจากรับประทานผักผลไม้ไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ดังนั้นเด็กช่วงอายุก่อนถึงห้าขวบ เราจะต้องหัดเด็กให้รับประทานผักและผลไม้ให้ให้ดีนะคะ เพื่อจะปกป้องภาวะการดูดซึมไขมันบกพร่องไม่ให้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าจำเป็นมากค่ะ ต่อการสร้างระบบเลือดแล้วก็สร้างเสริมอวัยวะต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่า ปริมาณวิตามิน เอ ที่เราต้องการเนี่ยเห็นไหมคะเทียบกับวิตามินอื่นๆนะคะ วิตามิน เอ เนี่ยในผักผลไม้สีเหลืองฟักทองมะละกอมะเขือเทศกับไข่แดงนี่ก็คือให้จำง่ายๆประมาณ ห้าพัน ยูนิต นะคะ ส่วน บี หนึ่ง บี สอง ไนอาซินต่างๆนี่คือวิตามินโดยรวมทั้งหมด แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาแล้วนะคะ หมอปอก็พยายามอธิบายให้ทราบให้ทุกท่านทราบว่ามีได้ในพืชผักผลไม้และอาหารที่เรารับประทานทุกวัน ดังนั้นจำเป็นไหมที่เราจะต้องรับประทานอาหารเสริมสารสังเคราะห์กลุ่มวิตามินขึ้นมา ไม่จำเป็นนะคะ เราแค่เลือกรับประทานอาหารให้เป็น เราก็สามารถห่างไกลแล้วก็ปลอดภัยจากโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในการรับประทานวิตามิน เอ นะคะ ถ้าเทียบเป็นยูนิตก็คือ ห้าพัน ยูนิต เป็นขนาดที่เหมาะสมต่อวันสำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิงก็แค่ สี่พัน ยูนิตนะคะ แต่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรเกินนะคะ ไม่ควรรับประทานเกินกว่า สี่พัน ยูนิตมากนักนะคะ อาจจะเพิ่มได้แค่ สี่พันหนึ่งร้อย แค่นั้นเองนะคะ ในช่วง หก เดือนแรกของการตั้งครรภ์ และเพิ่มอีกประมาณ แปดสิบ ยูนิตได้ในช่วง หก เดือนหลังนะคะ ดังนั้นกลุ่มเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะคะ ยังไม่มีขนาดที่จะแนะนำมากนะคะ ในการรับประทานต่อวันก็คือกลุ่มผักผลไม้นะคะ เพราะว่า คือเขาได้รับการจัดให้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย หมายความว่ากลุ่มเบต้าแคโรทีนเนี่ย ได้รับถึงหมื่นถึงหมื่นห้าได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นปริมาณที่ร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้ได้มีประโยชน์โดยตรงกับทุกๆอวัยวะนะคะ ดังนั้นการรับประทานกลุ่มวิตามิน เอ จากพืชจึงปลอดภัยมากค่ะ ย้ำนะคะ หญิงตั้งครรภ์รับวิตามิน เอ จากพืชปลอดภัยมากค่ะนะคะ ส่วนวิตามิน เอ ที่วางขายส่วนมากจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ แบบสกัดจากน้ำมันตับปลาตามธรรมชาติ และแบบที่กระจายตัวในน้ำก็คือแบบละลายได้ในน้ำนะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่ไม่ควรรับประทานกลุ่มประเภทน้ำมันเลยก็คือผู้ที่เป็นสิวหรือหน้ามันมากๆเนี่ยนะคะ ขนาดที่เขาแนะนำก็แค่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ยูนิตพอนะคะ แล้วก็รูปแบบกลุ่มที่กระจายตัวในน้ำได้แบบทานะคะ ก็คือเรติน เอ นั่นเองนะคะ ก็ใช้ในการรักษาสิวนะคะ กลุ่มนี้ละลายตัวในน้ำนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะ ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคะ กลุ่มนี้ แล้วพอมันดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดผ่านทางผิวหนังได้ที่เราทานะคะ แล้วก็กลุ่มวิตามินในรูปของเบต้าแคโรทีนเนี่ยไม่มีความเสี่ยงในการรับประทานสะสมเหมือนกันห้ามรับประทานวิตามิน เอ โดยตรงนะคะ เพราะว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยสามารถป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีลงได้ด้วย แล้วก็เสริมสร้างจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ ช่วยลดอาการเป็นโรคหัวใจ นะคะ ก็คือภาวะเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนั่นเองนะคะ ก็วิตามิน เอ ชนิดเบต้าแคโรทีนเนี่ยสามารถป้องกันได้นะคะ แต่อย่ารับประทานเกินนะคะ คราวนี้มีวิตามินอยู่ตัวหนึ่งที่ควรทานคู่กับวิตามิน เอ ก็คือวิตามิน อี ค่ะ วิตามิน อี สี่ร้อย ยูนิต ต้องใช้วิตามิน เอ หนึ่งหมื่น ยูนิตคู่กันนะคะ การรับประทาน ยาคุมกำเนิดนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายมีความต้องการวิตามิน เอ น้อยลง เพราะว่าในตัวยาคุมกำเนิดก็มีกลุ่มวิตามิน เอ อยู่นะคะ ถ้ารับประทานกลุ่มแครอทตับผักโขม มันเทศแคนตาลูป เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ อาจจะ อาจจะไม่ต้องรับประทานวิตามิน เอ เสริมแล้วค่ะ เพราะว่าคิดว่าเพียงพอ เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้มีปริมาณวิตามิน เอ ต่อยูนิตค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ควรทานวิตามิน เอ ร่วมกับน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ นะคะ อันนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะ วิตามิน เอ เนี่ยทำงานคู่กันได้กับวิตามิน บี รวมวิตามิน ดี อี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุสังกะสี วิตามิน เอ ช่วยป้องกันไม่ให้วิตามิน ซี ถูกออกซิไดซ์ นะคะ ก็คือไม่ให้สูญเสียหรือสลายไปนะคะ หากรับประทานยาลดระดับคอเลสเตอรอลต้องระวังค่ะ เพราะว่าร่างกายจะดูดซึมวิตามินพวกนี้ได้น้อยลงนะคะ อาจจะต้องหามารับประทานเสริมนะคะ เพราะยาคอเลสเตอรอลเนี่ยถูกขับออกขับ วิตามิน เอ ออกง่ายมากนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะคำเตือนมาอีกแล้ว หญิงมีครรภ์ไม่ควรใช้วิตามิน เอ ทุกกรณี เพราะว่าฤทธิ์แรงทำให้เด็กในครรภ์อาจถึงขั้นพิการได้นะคะคำเตือนมานะคะ เราจึงต้องเฝ้าระวังนะคะ อันนี้เป็นอันดับให้ดูนะคะว่าในแครอทนะคะ นี่คือหนึ่งขีดนะคะหนึ่งร้อยกรัม แครอทจะมีปริมาณวิตามิน เอ อยู่สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหก ยูนิต ผักโขม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ยูนิต ผักกาดหอม เจ็ด พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ยูนิตนะคะ บ๊วยอบแห้ง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็แคนตาลูปเนี่ย สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ยูนิต นะคะ แคนตาลูปหรือแคนตาลูปนะคะ ที่เด็กๆชอบเรียกกันนะคะ คราวนี้มาดูประโยชน์ของวิตามิน A นะคะ โดยสรุปภาพนะคะ เผื่อจะได้จำง่ายขึ้นก็คือ ถ้าสมมุติว่ามองเห็นไม่ชัดในเวลากลางคืน วิตามิน A ช่วยท่านได้ค่ะนะคะ ก็คือรับประทานวิตามิน A ให้เพียงพอนะคะ ช่วยให้ตาเนี่ยสู้แสงเวลากลางวันได้มากขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลามองแสงแดดจ้าเนี่ยน้ำตาไหลนะคะ พอได้วิตามิน A ครบก็สู้แสงได้มากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ทั้งกลางคืนกลางวันมีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันในตาแห้งนะคะ เยื่อบุในตาแห้งเนี่ยเป็นอันตรายนะคะ ทำให้เกิดต้อต่างๆเกิดขึ้นได้ ป้องกันผิวพรรณแห้งหยาบแล้วก็ผุพองได้นะคะ ทำให้แผลต่างๆเนี่ยหายเร็วได้นะคะ ป้องกันผิวแห้งแตกลายงาหรือเป็นขุยนั่นเองนะคะ ช่วยให้เหงื่อไม่ออกง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยให้เจริญเติบโตได้เป็นปกติ นะคะ ไม่หยุดชะงักที่สำคัญสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อันนี้เป็นประโยชน์ แปด ประการของวิตามิน A ค่ะ ย้ำอีกนะคะว่าคนท้อง นะคะ นี่มาอีกแล้วมาย้ำอีกครั้งนะคะ วงการแพทย์เนี่ยให้คำแนะนำนะคะ ที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าผู้ตั้งครรภ์ไม่ควรทานวิตามิน A เสริมมากเกินกว่า สี่พัน ถึง แปดพัน ยูนิตต่อวันนะคะ ถ้าจะพิจารณากันให้ละเอียด อาหารที่เรากินกันทุกวันก็มีปริมาณของวิตามิน A เพียงพอแล้ว ตับเอยไข่เอยนม เนื้อไก่เนื้อปลานะคะ มีหมดเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเสริมวิตามินแล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าถ้าคุณเป็นโรคขาดวิตามิน คุณได้วิตามิน A สังเคราะห์ นะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องปรึกษาแพทย์โดยด่วน เพราะว่าต้องระวังมากๆ เพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยเสี่ยงต่อภาวะแท้งหรือทารกพิการแต่กำเนิดได้เลย มันจะคุ้มกันเหรอคะ ถ้าเด็กที่เราตั้งครรภ์อยู่เจอวิตามิน A แล้วทำให้เซลล์แบ่งตัวผิดปกติและเด็กพิการได้นะคะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีปัญหามากๆในช่วงสามเดือนแรกก็คือมักจะมีสิวเกิดขึ้น และมักจะเป็นสิวอุดตันชนิดรุนแรงเพราะเกิดการแพ้นะคะทำให้อยากใช้ยากลุ่มไอโซไอโซเตรติโนอินนะคะไอโซเตรติโนอินซึ่งเป็นวิตามิน A ที่มีอยู่ในรูปแบบของ ละลายได้หรือทาได้นั่นเองนะคะ อันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดเพราะถ้าทาหรือแต้มบริเวณผิวหนังหรือสิวเนี่ย เอ่อมันจะดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดได้นะคะ มันแอบซอร์บหรือดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดได้ คือเป็นอะไรที่มีผลกับระบบเลือดโดยตรงในหญิงตั้งครรภ์นะคะ วิตามิน เอ จากยาทาสิว นะคะ ก็วันนี้ได้รู้แล้วนะคะ ก็ฝากเตือน เตือนหญิงตั้งครรภ์นะคะ ทุกท่านเลยนะคะว่า ประมาทไม่ได้ เรามีเพื่อนอยู่เราก็บอกเพื่อน เพื่อนเป็นสิวเยอะ เฮ้ย ทักเขาหน่อยนะคะว่า ยาที่ทาสิวอยู่อ่ะใช้อะไรอยู่ มีวิตามิน เอ ไหม ถ้ามีเรติน เอ เนี่ย เอาไปปรึกษาแพทย์ด่วนเลยนะ เพราะว่าลูกมีโอกาสผิดปกติได้ เพราะว่ายาตัวนี้มันมีวิตามิน เอ อยู่ มันดูดซึมเข้าผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือดได้นะ เราเป็นห่วง อ่า ทักเป็นตุ๊กแกนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆเราได้รู้ว่า วิเฮ้ย ไม่ได้แล้ว เราต้อง เราต้องใส่ใจเพื่อนนะคะ ก็วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือวิตามิน เอ นะคะ ห้ามใช้กับคนท้องเด็ดขาด รับประทานวิตามิน เอ จากธรรมชาติปลอดภัยที่สุด และมันมีการดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดอย่าง อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็มีการเก็บสะสมไว้ได้นะคะ ไม่เหมือนวิตามิน เอ สังเคราะห์ ซึ่งพอเรารับประทานเข้าไปนะคะ ถ้ามันเกินเนี่ยไตกับตับทำงานหนักค่ะ แล้วมีโอกาสทำให้ไตกับตับพังนะคะ แล้วก็ อันตรายมากสำหรับหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะคะ อาจจะทำให้ครรภ์เป็นพิษ แล้วก็ทารกเนี่ยแท้ง นะคะ หรือทารกพิการแต่กำเนิดได้เลย นะคะ วันนี้ก็ย้ำๆและฝากไว้นะคะ ติดตามฝากติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน แล้วก็ YouTube นะคะ Hug Health and Herb นะคะ ส่วน ไลน์ แอดนี้ก็สแกนรูปเนนนี้เลยนะคะ คิว อาร์ Code นี้เพราะว่าจะเข้าไปสู่ ไปสู่สมรภูมิแห่งภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ สูตร สูตรหลวงปู่พรนะคะ ของพระอาจารย์มหาขวัญชัยนาคยุทธเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์นะคะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ซึ่งหมอปอก็เป็นศิษย์สาขาที่สิบสามของวัดอยู่นะคะ ก็มีหน้าที่ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องสมุนไพรเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้ แล้วก็สร้างองค์ความรู้ดีๆนะคะ ส่งเป็นสะพานบุญให้กับทุกคน ให้ทุกคนได้รู้จักว่าสมุนไพรไทย ดีค่ะเนี่ย แล้วก็ส่งความรักให้ทุกคนได้ด้วยนะคะ ทำอาหารดีทานทุกวันเช้าเที่ยงเย็น คุณก็ได้อาหารครบห้าหมู่ไม่พอคุณยังห่างไกลปลอดภัย แล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะ ได้ด้วย ดีไหมถ้าทางเลือกของสุขภาพเราเนี่ยเป็นอาหารที่เรารับประทานทุกวันนะคะ และแนะนำอีกเรื่องนึงนะคะ ว่าดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ แปดถึงสิบสอง แก้วต่อวันเนี่ยคือเรทต่ำ แต่ถ้า สิบสองถึงยี่สิบ แก้วอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเยื่อบุทางเดินหายใจชุ่มชื้นเมื่อไหร่ โอกาสเชื้อไวรัสโควิดจะมาเกาะมาทำลายร่างกายเราก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ฝังตัวในเยื่อบุอ่อนเราไม่ได้นะคะ ก็ถูกขับออก วันนี้ก็ฝากไว้นะคะว่าร่างกายดี สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องทำเอานะคะ ก็คือทำอาหารเราเอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ